โอ้มันเป็นน้ำอย่างนี้
สวัสดีครับพบกับช่อง Apo Channel วันนี้เราจะไปเที่ยวทะเลแล้วก็ไปบ้านปู่วัดกันนะครับ
เดี๋ยววันนี้เป็นวันหยุดยาวนะคะทุกคน แต่ว่าเราเดินทางวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะคะ เพราะว่า ยี่สิบแปด กับ ยี่สิบเก้าป้าขันทำงานนะ แล้วก็เราจะไปชลบุรี
ไปหาบ้านปู่วัด
เราจะไปหาปู่วัดกันนะคะ ปู่วัดก็คือเป็นน้องของปู่พง
ใช่ ปู่พงก็คือเป็นพ่อของป้าขานนะคะ
โอเค let's go
ไปกันเลย
วันหยุดยาวนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ทางด่วนที่สองนะคะ ทางจะไปชลบุรี ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งแล้วทุกคน เราออกบ้านตั้งแต่ สามโมงเช้านะคะ ยังไม่ถึงชลบุรีเลยทุกคน รถติดมาก
ตอนนี้เราถึงกรุงเทพแล้วนะครับ รถติดมากเลย เราต้องผ่าด่านนี้ไปก่อน ถ้าเกิดใครมาเที่ยวนะคะ ต้องรอรถนะครับ ต้องจากตั้งแต่ถึงนู่นถึงนี่ยาวมากเลยใช่ไหมแม่
ใช่ครับ รถติดมากทุกคน
ใช่
อยู่บางแสนแล้วนะคะทุกคน นี่บางแสน
แมคโดนัล
ถึงบางแสนแล้ว
ด์ อยากกินแมคโดนัลด์
กินแมคโดนัลด์เหรอ
ใช่ อยากกินแมคโดนัลด์
เฮ้ยเดี๋ยว
แม่
นี่มาทะเลแล้วมากินอาหารทะเล
ทะเลนะคะทุกคนแต่ว่ารถเยอะมาก แล้วตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่ทะเลบางแสนแล้ว <laughs> ก็คือต้องขออภัยนะอโปยังไม่อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะ โอ้ลมแรงมากทุกคน โอ้มันเป็นน้ำอย่างนี้มันไม่มีใครลงเล่นเลย อุ้ยมีลุงด้วย มีลุงด้วย ลมแรงมากค่ะทุกคน นี่เราเพิ่งมาถึงนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้ากันเลย <laughs> อาโปยังไม่อาบน้ำเลย แต่ว่าไม่ค่อยมีใครเล่นน้ำเลยอ่ะ คลื่นน้ำมันแรง ลมแรงมาก มีคนเล่นไม่กี่คน ไม่ค่อยมีคนเล่น ตอนนี้นะคะทุกคนน้องอโปได้ทำการแปลงร่างเรียบร้อยแล้ว <laughs> อันนี้คือชุดว่ายน้ำของอโปตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ
ได้ แต่ที่บ้านสาม
ปสองก็ยังใส่ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันนะคะ
ง่ายกันเลย นะคะ
ลมแรงมากทุกคน โอ้โห
โอ้พี่บานาน่าโบ๊ท บานาน่าโบ๊ท
มีบานาน่าบอสด้วย
ว้าว โอ้น้ำพัดแรงมาก อยากเลยเขาอะ
ขออนุญาตบุคคลในคลิปด้วยนะคะ
ลมเย็นสบายมากเลย
ตอนนี้นะคะ น้องอาโปกำลังจะไปเล่นน้ำทะเลแล้วนะคะ
ตาตายด้วย
เพิ่งเพิ่งได้เล่นนะทุกคน เพราะว่าเพิ่งกินข้าวเสร็จ น้ำแรงมากทุกคน อย่าไปลึกนะ พอแล้ว เออเล่นตรงนั้นแหละ <laughs> ทั้งอยากเล่นทั้งกลัวนะคะ แต่น้ำแรงจริงๆนะ น้ำแรงมากเลย ป้าขานมาแล้ว น้ำแรงจริงทุกคนแล้วก็ลมแรงมาก ลมแรงมากเลยนะคะตอนนี้ ทั้งอยากเล่นทั้งกวน <laughs> ถ้าเด็กเด็กคนไหนนะคะ ลงเล่นนะ ให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองเนาะ เพราะว่ามันก็อันตรายอยู่นะสำหรับแม่เอ๋ยแม่เอ๋ยก็ไม่กล้าเล่น ดูเด็กๆกลุ่มนั้นเขา <laughs> ขออนุญาตเจ้าของคลิปนะ เขาเขาเล่นน่าสนุกมากเลยอะแต่ว่าโปไม่กล้าลง <laughs> ว้ายทรายซุดอะ ยืนอยู่แล้วทรายซุดอะทุกคน <laughs> น้ำเค็มไหมลูกอโปชิมแล้วนะคะ น้ำเค็มมาก อุ้ยทุกคน ขยะมันลงไปแล้วอ่ะ ก็คือรบกวนคนที่จะมาเที่ยวนะคะ ไม่ทิ้งขยะลงบนชายหาดนะ ไม่ว่าจะก้นบุหรี่หรือไม้จิ้มฟันหรือไม้เสียบลูกชิ้นก็ช่างนะคะ แล้วน้ำมัน
เออนั่งแบบนี้ลงนั่งแบบนี้
น้ำมันขึ้นไปยังข้างบนน่ะทุกคนดูเศษขยะ
โจ้โจ้เขียนตรงนี้ไม่ได้เขียนว่าอาปูดิ
อุ้ยอันนั้นเป็นปลานะคะ ปลาที่ตายแล้ว พอน้ำมันขึ้นไปถึงตรงนั้นน่ะ แล้วเศษขยะมันลงไปทะเลอ่ะทุกคน เนี่ยเศษขยะริมเต็มเลยนะคะ ช่วยกันนะ อาโป อุ้ยตอนนี้เท้าน้องอโปหายไปแล้วนะคะ ทุกคน เฮ้ย หายไปไหนนี่
ดินติดดิน
ติดทรายนะคะ
อ่ะจะเริ่มเขาคือสามหนึ่งอ่ะ สามแล้ว
น้องอโปรอน้ำไม่ขึ้นมานะคะ เพราะว่าไม่กล้าเล่นลงลึกนะ ทุกคนเล่นแค่นี้ก็พอ <laughs> มีคนจุดพลุด้วยนะคะ แล้วก็แถวนี้จะมีพลุขายด้วยนะคะ เขาจะเดินขาย มาที่นี่ไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะทุกคน ของกินเยอะมาก เราสามารถนั่งอยู่กับที่แล้วเขาก็จะเดินขายนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย มีทั้งของเล่น แล้วก็นี่มีลูกโป่งอันนี้ด้วย สีสันสดใสเห็นไหม มีผลไม้ มีขยะด้วยเห็นไหม อย่าทิ้งขยะลงข้างถนนข้างข้างริมนะคะ เพราะว่ามัน ลงน้ำทะเล นี่ป้าขาดเก็บขยะขึ้นมาทิ้ง
ทำทำที่นั่งเก็บขยะ
อโปอโปเก็บขยะนะคะอโปหาเก็บขยะข้างสระมาทิ้งนะทุกคน ตอนนี้นะคะ น้องอโปกำลังตามเก็บขยะนะคะ ที่สามารถจะเก็บได้ ได้แล้วนะ เดี๋ยวจะเอาไปทิ้งถังขยะนะคะ เก็บอีก โอเค นี่นะคะ เขาจะเอาถังขยะมาวางเฉพาะคนที่นั่งโต๊ะนะ แล้วก็เลยเออโอเค โต๊ะเรามีถังขยะนะคะ ทิ้งแล้ว เก่งมากทุกคน Apo Channel ทำอะไรคะ
กำลังสร้าง
ตอนนี้ ตอนนี้กำลังสร้างปราสาทนะคะ แต่ว่าไม่มีอุปกรณ์ เดี๋ยวน้ำทะเลพัดมาปราสาทก็หายหมดนะ โอเคนะทุกคน
สร้างใหม่หมดเลย เอาเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กด
สร้างใหม่หมดเลยนะ
subscribe เราก็โพสด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีขอไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ลมเย็นมากค่ะทุกคน